ธรรมดาครับแต่ไม่ได้ลงแบรนด์นะเนาะ
อืม โอเคครับ
เอาตัวไหนก็ได้นะครับอันนี้เป็นน้ำธรรมดา
ครับ เทน้ำเข้าไป
นะ แล้วเราก็บรรจุใส่แร่เข้าไปนะครับเอ๊ะแร่เท่าไหร่เขาบอกว่าถ้าพ่นต้นพืช1กระปุกก็ใช้น้ำ200 ลิตร ถ้า20 ลิตรก็ใช้2ช้อนแกง
อืม
ถ้า5ลิตรใช้1ช้อนแกงแล้วถ้าแกงหนึ่งใช้เท่าไหร่อ้าวผมทองให้โชว์เดี๋ยวนี้เลยเราก็ใช้จำนวนช้อนหนึ่งช้อนเท่านี้เท่านั้นเองครับใช้ต่อ1แก้วแค่นั้นเอง ผมก็ใส่ลงไป
อืม
ท่านเชื่อไหมว่าน้ำในขณะนี้มันไม่ใช่น้ำธรรมดาไปแล้วกลายเป็นน้ำวิเศษเอ้ยน้ำอมฤตกันแล้วกัน
นั่นเอามานิด
นะครับลักษณะอย่างนั้น
<laughs> ครับ
น้ำตัวนี้เนี่ยเอ๊ะไม่ต้องคนเหรอไม่จำเป็นละครับ การทำงานของเขาหยดหนึ่งก็เหมือนกับมือเราเปล่าเอาเข็มไปจี้ในหลอดไฟฟ้ามันเป็นไงครับมันก็ช็อตทั้งตัวไหมครับ
อ่าเหมือนกัน
ตัวนี้ครับทำให้โมเลกุลน้ำตัวนี้ พอน้ำตัวนี้เป็นยังไงบ้างที่เราคุยกันว่า พริกเหี่ยวเหี่ยวพ่นไปก็จะงามคืนเดียว
อืม
ต้นข้าวที่เหี่ยวเหี่ยวล้มล้มพ่นคืนเดียวก็จะตั้ง
ครับ
ข้าวนี้หมายถึงถ้ามีรวงไม่ตั้งแล้วเนาะตั้งข้าวยังไม่มีรวงนะครับเพราะมีรวงแค่ชะเง้อธรรมดา
อืม อืม
ท่านเองนะฮะ เราก็จะมาลองดูว่า ไปตามร้านผักสวนครัวผลไม้เอาเป็นผลไม้กันแล้วกันนะครับผลไม้สมมติว่าตัวนี้เขาผ่ามาเรียบร้อยเมื่อกี้ไปซื้อมานะฮะ
นะ อืม
รู้ไหมชมพู่เนี่ยต้องใช้สารพิษเยอะถึงจะเป็นชมพู่
ครับ
ไม่งั้นจะถูกแมงวันทองเจาะตลอดเลย นะครับเพราะฉะนั้นความหวานจะไม่มีนะครับผมจะทดสอบดูนะฮะ ตัวนี้นะครับเราเอาแช่แล้วกันถ้าไม่ต้องกลัวสกปรกนะครับ
อืม
ไม่ว่าสารพิษอะไรก็แล้วแต่น้ำตัวนี้ มันล้างแม้กระทั่งคนเมาเหล้าไปซดก็หายเมาครับ นี่แหละครับ
เมามานี่
เมามาซดไปเลยครับหายเมา แล้วก็ไปให้ตำรวจตรวจก็ไม่เจอด้วยนะครับ
เป่าไม่เจอด้วย
ไม่เจอด้วยครับเปล่าไม่มีเจอแน่นอนนะเพราะฉะนั้นท่านจะไปปล่อยสัตว์ จะไปเปิดรหัสเย็นนี้ไปหน้าเทคหน้าบาร์นะครับ
ครับ
เอาไปได้เลยในนาม Join&Coin ก็แล้วกัน ตัวนี้เราอาจจะหักชิมเล็กน้อยเราชิมธรรมดานิดหนึ่ง อาจจะชิมก็ได้ฮะท่านอันนี้สะอาดครับเอาจริงๆนะครับเอาได้เลยกัดคำหนึ่ง
นะครับ
กัดตั้งปลายนะคำหนึ่งนะตรงไหนก็ได้
ผมก็ชอบกินชมพู่ด้วยเนี่ย
มันนิดเดียวนิดเดียวให้คำไม่เฉยนะครับตัวนี้ นะ
ก็โอเคครับอาจารย์ใช้ได้ครับใช้ได้
แต่ถ้าตัวนี้ครับมันจะหวานขึ้นครับ
ฮะ
หวานขึ้นเลยครับ
จะดีครับอาจารย์
นิดเดียวโอ้ยน้ำตัวนี้กินได้ครับ
โอ้ อืม
นิดเดียวครับ มันจะกรอบแล้วก็หวานขึ้นครับ
ถ้าแปลกๆแต่ก็โอเคอ่ะหวานหวานครับหวานครับอาจารย์
อ้าวเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยว
นี่เหี่ยวครับนี่เหี่ยว
จับแล้วนิ่มหมดเลยนะ
มันนิ่มนิ่มครับ
ใส่ลงไป ยกขึ้นมาครับ เย็นนี้ไปเลยนะมานงมะนาวนะครับ
แล้ว มันยัง ใส่แป๊บเดียวเองมันจะกรอบขึ้นมาเลย
กรอบได้มาเลยครับมันคืนตัวครับเขาเรียกคืนตัว
เหรอ
นะครับยิ่งกับฟอร์มาลีนอีกครับ
อือหือแล้วมัน <laughs> ยิ่งกับฟอร์มาลีนนี่น่ากลัวนะอาจารย์
ไม่การทำงานเขาครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้ทั้งลูกเลยครับ ดูเลยครับทั้งลูกเลยครับ
ให้ผมมากินนะครับ
ไม่ต้องกินครับจับดูว่ามันแข็งเลยครับแข็งทั้งลูกเลย
อ๋อ เออใช่ใช่อาจารย์มันแข็งขึ้นจริงครับ
นะครับ นะฮะ ถั่วฝักยาวนะครับเราจี้ลงไปนะฮะ ถั่วฝักยาวที่บ้านนะครับผักคะน้าผักอะไรต่างๆผักชีเนี่ย เมื่อกี้เขามาแช่เรียบร้อยปกติเหี่ยวอย่างนี้เมื่อกี้หลานชายเขามาแช่ซะเลย
อันนี้เห็นได้ชัดว่าแข็งจริงอันนี้
นะครับ
confirm ครับอันนี้ confirm
แข็งครับอันนี้แข็งให้แต่ทดสอบได้ครับ แล้วไอ้นี่เหมือนกันนะฮะเมื่อกี้มันงอไม่ได้นะฮะแต่ตอนนี้พอหน้าละเปาะเลยครับ หักได้เลยครับที่บ้านเย็นจะไปทำได้เลยนะฮะ แล้วก็ฆ่าสารพิษด้วย
อืม
ล้างสารพิษให้หมดเลยกินได้เลยตอนนี้
อุ้ยอันนี้กรอบจริง
ปกติเราไม่ได้นะฮะมันจะกรอบหมดเลยครับ
ครับ
นะฮะผักคะน้าที่เคยเหม็นนะครับเหม็นเขียวอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้มันเหม็นนะฮะ
เออ
เอาลองดมนะฮะ
เหม็นเหม็นครับ
เหม็นแล้วไม่ออกด้วยนะฮะ
อืม
ครับ
หายเหม็นนะครับอาจารย์
ลดน้อยลง
อันนี้หายเหม็นจริง
<laughs> ลดน้อย ครับใช่นะฮะ
หายเลยครับ
ไปได้เลยครับเพราะฉะนั้นท่านที่เคารพครับ ทำส้มตำแล้วแก่มะละกอนะครับเวลาเฉาะๆต้องลงครกเพราะอะไรมันเหี่ยวใช่ไหมฮะไม่ต้องเฉาะๆใส่น้ำสเปนซี่ไปเลยอยู่ได้ทั้งวัน
อืม
ยังกรอบทั้งวันนะครับลักษณะอย่างนี้ผักคะน้าตอนนี้นะครับแช่ไปแล้วก็กรอบตลอดเลยครับ
อ่า
ไม่มีเหี่ยวแล้วครับแล้วก็ตั้งเอาไว้ไม่ต้องเข้าตู้เย็นด้วย1 สัปดาห์ค่อยเอามากินก็ได้ไม่มีเหี่ยว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสมาชิก Join&Coin ไปซื้อผักเหี่ยวๆเย็นๆนะครับราคาถูกบางทีกองละ5 บาทด้วยซ้ำไปเอามาแช่น้ำสเปนซี่แล้วใช้กินได้อีกสัก1 สัปดาห์
อืม
แจกันที่บ้านนะฮะใช้ตัวนี้นะครับ15 วันผมรับประกันยังงามอยู่เลย ดอกกุหลาบควรที่ตุมๆมันจะเหี่ยวก่อนใช่ไหมครับไม่ต้องกลัวครับมันจะขึ้นขึ้นมาได้จนกระทั่งงาม นี่แหละครับอานุภาพของสเปนซี่ตัวนี้
คือเราซื้ อดอกกุหลาบซื้อต้นดอกไม้มาเนี่ยแช่ได้15 วันเลย
แช่ได้เลยครับแช่ไปเลยที่บูชาพระนะครับอยู่ได้เลยครับ
ปกติ 3วันมันก็หงอยหงอยนะครับ
ตัวนี้เราบอกเลย ถูกต้องนะถ้า 3 วันมันหงอยแล้วครับนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ดอกกล้วยไม้ดอกอะไรต่างๆก็แล้วแต่แล้วต้นไม้ที่บ้านดอกไม้ที่บ้านถ้าไปพ่นกล้วยไม้ที่บ้านจะอยู่ได้ นานเป็นเดือนไม่มีคำว่าร่วง
อือหือ
เปิดใบจะแข็งนะฮะ
ครับ
จะบอกให้เลยนี่ครับอานุภาพการทดสอบสามารถทดสอบได้เลยนะครับผักชีร้านผักร้านผลไม้ท่านสามารถทดสอบได้นะครับ
อืม
แต่ยังไงก็แล้วแต่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าใช้ทางใบ บอกแล้วพ่นเช้าสายบ่ายเย็นท่านมีอะไรก็โทรสามทาง call center นะครับ ที่จริงแล้วมันใช้ได้มากกว่านี้อีกเยอะ
อืม
100 in 1 ดีกว่าใช้ได้เป็นร้อยๆอย่างดีกว่า
อันนี้แค่ส่วนเดียวแค่นั้นเอง
ก็นึกอะไรไม่ออกให้บอกสเปนซี่ท่านผู้ชม
อืม
ใช้อะไรใช้ได้หมดยกเว้นไซซื้อเหล้าซื้อเบียร์ไม่ได้เท่านั้นเอง นะครับน้ำผมให้เอายาพิษที่จริงตอนนี้มาก็ดีเอายาฆ่าหญ้าใส่ผมจะซดให้ดู
โอ้โห มันกินคู่ยาฆ่าหญ้า
มันจะล้างเลยค้าง
อ๋อคือมันล้างสารพิษ
ถูกต้องล้างสารพิษทันที
โดย แค่ผงอนุมูลเล็ก
นิดเดียวเท่านั้นนะครับแค่ช้อนเดียวนะฮะ
ๆครับ
ผมทำมานะครับเพื่อเกษตรกรจริงๆแล้วมูลค่าเพิ่มเขาเนี่ยมากกว่านี้ แต่ผมก็คิดว่าผม ลูกเกษตรเรียนเกษตรสอนเกษตรจบแล้วก็ยังทำเกษตรขออุทิศชีวิตนี้ให้เกษตรกันแล้วกัน
อืม อืม ก็คือวิจัยทั้งวิจัยทั้งทำ
ครับ
สมองก็พัฒนาการเกษตรอย่างเดียว
ก็ปกติเกษตรทั่วไปหน่วยส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปจ้างคนทำเมล็ดมาเป็นการตลาดมาทำจ้างนักวิชาการอะไรต่างๆมาทำ
อืม ครับ
แต่ทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะวันคุยวันนี้ ผมทำเอง
อืม
คิดเอง ผลิตเอง
อืม
แพ็คกิ้งเองทุกอย่างของผมเองเป็นเจ้าของหมดเพราะฉะนั้นที่บอกว่าไปทำนอกระบบทำอะไรมาขอเรียนให้ทราบไม่จำเป็นแล้ว นะครับไม่จำเป็นเลยนะครับเพราะผมบอกว่ามีเท่านั้นคือ
ครับ
Join&Coin
ครับผม
ก็บอกว่ามวลสมาชิกทั้งหลายท่านจะขยายงาน ปกติแล้วเขาขายระบบถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ขายสินค้า ตัวนี้ท่านจะได้ทั้งสินค้าและได้ทั้ง
ระบบ
ระบบด้วยครับ
อืมครบวงจรเลยทีเดียว
ครบวงจรเลยครับ
เมื่อกี้ที่คุยเนี่ยแค่แต่เป็นที่เดียวเรายังไม่ไปถึงตัวมิลกี้พาร์ทยัง
นะฮะ ยังเลยครับนี่ตัวเดียวเดี๋ยวจะมีพระเอกเยอะนะฮะ
ครับ
และตัวพระเอกยังยืนไปเนี่ยเราก็จะต่อเนื่องตัวนี้เลยดีไหมครับ
อ่ะต่อเลยดีกว่า
นะฮะต่อตัวนี้นะฮะ
อืม
ตัวนี้ก็คือให้ทางราก
อืม
นี่ตัวให้ทางรากนะครับ ท่านดูในจอกันแล้วกันนะฮะว่าทางรากเป็นยังไงบ้างอันนี้ลักษณะเม็ดทางรากของเราก็แค่นี้ฮะ
อืม
ทดสอบดูได้เลย
คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นี่ป่ะครับ
คล้ายๆตัวไม่ฮะตัวนี้เป็นเม็ด
อืม
ตัวนี้เป็นเม็ดเพราะว่าคนเราเนี่ยส่วนใหญ่จะให้ทางรากกันด้วยนะฮะ
อืม
อันที่หนึ่งสวนยางปีนี้ปกติแล้วต้นไม้เนี่ยนะฮะถ้าอยู่กลางแดดเวลาไปหว่านปุ๋ยตายนะครับ เพราะอะไรแสงอุลตราของจากไอ
แสงมันแรงใช่ไหมครับครับ
แสง มันแรงครับ แต่ถ้าอันนี้นะฮะไปหว่านต้นไม้งามได้กลางแดดครับไม่กลัว
ไม่กลัวแดด
ไม่กลัวแดด
สู้ได้
สู้ได้ทันที
อืม
นะครับ
ครับ
มันสู้ได้ขนาดที่ว่า ตัวนี้นะครับน้ำตัวนี้ใส่แค่นี้นะครับ ไปแขวนกล้วยไม้ก็งามครับแขวนเฉยๆ
แต่น้ำไม่โดนกล้วยไม้นะครับอาจารย์ไม่ได้มีอะไรที่มันซึมเข้าไปเลย
เอาละเรามาทดสอบกันนี้เป็นต้นไม้ให้ผมหน่อยครับพิธีกร
ต้นไม้ทำไงครับ
ทำอย่างนี้มาให้ผม
ทำอย่างนี้
แน่นๆเลยนะ
ครับ
เอาให้แน่นจะเก่งไว้นะเก่งให้แน่นแล้วนะ
ครับ ครับ
แล้วผมจะคลายนะ
ครับ
ผมก็จะคลายออก ขืนให้แน่นหน่อย
อ่า
ขืนให้แน่นอย่าให้ออกนะ
นะ
มันก็จะออกใช่ไหมฮะ เอามั่ง ท่านเอาตัวนี้
ให้ผมทำไงครับเนี่ย
อีกมือใส่กำว่าเอาอีกมือมาทำ
กรรมกรรม เอาวิดีโอครับ
ตอนนี้นะครับกำมันนะเก่งแบบเมื่อกี้เนี่ยนะ
ครับ
ตอนนี้ท่านเชื่อไหมเอาค้อนมาแงะเท่าไหร่ก็ไม่ออกครับมาลองดูใครก็ได้ฮะ ใครข้างนอกครับไม่มีออกครับ
ผมมันยอดมากขนาดนั้นเลยครับอาจารย์ มันแต่ผมก็ทำเหมือนเดิมนะ
นี่คือ ถ้าเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่มันไม่ออกแล้ว
ไม่ได้ออกแรงเลยนะ มันเป็นเพราะอะไรครับไอ้สารตัวเนี้ยครับ
เคยเห็นที่เขาทำเหรียญทดสอบกันแรกคนถ้ำแร่อะไรต่างๆพวกนั้นนะฮะ
ควอนตัมอะไรพวกนี้ คล้ายๆกัน
ของเขาเท่าไหร่ 4,000 ใช่ไหมฮะ
ครับ
ของผม10 ตังค์เองฮะ
<laughs> 10 ตังค์
ผม10 ตังค์ผมกล้าทดสอบได้
ตอนนี้มันเป็น เอาจริงๆมันก็คือน้ำเปล่าอาจารย์
ก็น้ำเปล่าธรรมดาแต่กลายเป็นน้ำปุ๋ยไปแล้ว
น้ำปุ๋ยผสมน้ำเปล่า
ถูกต้อง
การมีพลัง
ใช่
อันนี้
แล้วน่าจะมีแร่เม็ดตัวเดียวนะครับส่วนใหญ่ตัวนี้ผมใช้คำว่าแร่เม็ดที่จริงแล้วก็เหมือนปุ๋ยทั่วไป
ครับ อืม
แต่ตัวนี้ไม่มีสารพิษ นะครับเอ๊ะไม่มีสารพิษจะงามได้ไงผมงามก็แล้วกัน
อืม
อันตรายไหมโธ่ ปุ๋ยยี่ห้อเดียวในโลกกินได้ กินแล้วแข็งแรงด้วย นี่นะฮะคือตัวนี้เขาบอกว่าท่านเขาบอกจะให้ยังไงบ้าง เรียนให้ทราบเลยว่าท่านเคยให้เท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นแหละ
ครับ
อันที่สองสามารถจะให้แม้ทั้งกลางแจ้งสโลแกนของแร่เม็ดของเรานะครับขอเรียนให้ทราบเลย ไม่มีฝนก็ทนได้
อืม
ไม่มีน้ำก็งามได้ต้นไม้มันกินได้ทั้งหมดเลยสามารถจะปรับสภาพดินน้ำลมไฟในสวนของท่านแน่นอน
ครับ
อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับแค่เปิดนะครับ ท่านสามารถเอาไปทดสอบได้นะครับแค่นี้ใส่กระเป๋าท่านทำงานได้ทั้งวันไม่มีคำว่าเหนื่อยครับ
เพลียล้า
เอาใส่กระเป๋าเฉยๆนะครับ
ครับ
หรือจะเอาตัวนี้เฉยๆก็ได้ครับแร่ตัวนี้ก็ได้ใส่กระเป๋านะครับอันนี้ใส่กระเป๋าได้เลยจะสร้างสเต็มเซลล์
อืม
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะหาย เพราะฉะนั้น ขอท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับดูแร่ตัวนี้ ท่านจะผสมท่านเคยใช้ปุ๋ยยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่สามารถเอาผสมได้5กิโลนะครับ5กิโลต่อปุ๋ยทุกยี่ห้อใดก็แล้วแต่ ปุ๋ยของท่านจะเกิดประสิทธิภาพเป็น 2-5 เท่า
อือฮึ
นะครับขนาดนี้หรือท่านจะไม่ใช้ก็ได้ท่านใช้เพียวๆก็ได้ใช้อย่างเดียวก็ได้เคยใช้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นเหมือนกันก็แล้วกัน นะครับ
ก็ เสียดายจริงๆวันนี้เวลาของเราก็ใกล้หมดลงแล้วนะครับก็ในเทปต่อไปหรือในครั้งหน้าเราจะลงลึกกว่านี้อีกนะครับอาจารย์แต่สุดท้ายแล้ว
ครับ ครับผมได้ครับ
ฝากสักหน่อยนะครับเล็กๆสั้นๆสักนาทีหนึ่งนะครับอาจารย์
ฮะ ครับ ก็ผลิตภัณฑ์นะครับจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของเรามีอีกหลายตัวนะครับ ยังมีอีกหลายตัวแต่ เดี๋ยวคราวหน้านะครับจะมีตัวเด็ดๆมาสำหรับเรา ท่านจะได้เจอผลิตภัณฑ์ของผมเป็นตัวเดียวในโลก ยาฆ่าหญ้าคนกินได้ครับ นะครับสนใจไหม
ครับ อันนั้นต้องดูต่อไปเรื่อยๆนะครับต้องติดตาม
ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
รายการเราครับ
แล้วก็สโลแกนยาฆ่าหญ้าผม ไม่อันตรายไม่กลัวฝน ไม่ได้ผลคืนเงินครับ
โอ้โห วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์นนท์มากครับที่มาให้ความรู้กับเราวันนี้นะครับ
ครับผม ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจติดต่อสินค้าของเราก็เบอร์ call center 029755858 หรืออีกหนึ่งช่องทางก็ตามเว็บไซต์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอข้างล่างนะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Join&Coin Corporation ครับสวัสดีครับ